ทำไมคุณหมอห้ามเลเซอร์ช่วงท้องคะ
ช่วงท้องเป็นช่วงที่ฮอร์โมนผันผวนมาก ทำให้ผิวไวต่อแสง เกิดรอยคล้ำหรือแผลไหม้จากเลเซอร์ได้มากกว่า เสี่ยงติดเชื้อจากการอักเสบของแผล และอาจมีผลต่อทารกในครรภ์ และยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าแสงเลเซอร์ที่ใช้กำจัดขนจะไม่มีอันตรายต่อเด็กในครรภ์ค่ะ แต่ถ้าคุณแม่ไม่มั่นใจกับขนบริเวณสะดือ หรือส่วนอื่นๆ ที่หนาขึ้นตอนท้อง แนะนำให้ใช้เป็นเครื่องถอนหรือเครื่องโกนที่อ่อนโยน ใบมีดไม่สัมผัสผิวโดยตรงจะดีกว่าค่ะ
Philips Bikini Trimmer เครื่องโกนขนอ่อนโยนที่เหมาะสำหรับคุณแม่และสาวๆ ทุกคน เพราะออกแบบมาให้โกนส่วนที่อ่อนโยนที่สุดอย่างน้องสาว ใบมีดฟันปลาสองชั้น ช่วยยกขนขึ้นมาก่อนตัด ทำให้โกนไม่ชิดผิว จนเกิดการระคายเคือง สามารถใช้หัวโกนเฉพาะจุด ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียน แบบไม่คันหรือเป็นขนคุด นอกจากนี้ยังจัดแต่งทรงได้ตามต้องการ ด้วยหวีรองขนาด 3 และ 5 มิลลิเมตร ดูแลตัวเองได้ทุกวันตั้งแต่ก่อนและหลังคลอด ปลอดภัยไม่เสี่ยงติดเชื้อ ด้วย Philips Bikini Trimmer